ทั้งรัสเซียกำลังประสบกับความตกใจอย่างสาหัส ชายคนสำคัญพิเศษคนหนึ่งถูกไล่ล่า และโห่ร้อง และการถูกบังคับให้ออกเดินทางของเขาถูกถ่ายทำด้วยโทรศัพท์มือถือของเขาชาวรัสเซีย ไม่สามารถเชื่อได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากการจลาจลครั้งนี้ ไม่มีใครสามารถแบกรับความก้าวร้าวที่พวกเขาถูกครอบงำได้สิ่งนี้ ไม่เคยมีอยู่ในรัสเซีย และไม่มีใครคิดว่ามันเป็นไปได้เกิดอะไรขึ้นจริงๆ และเกี่ยวกับใครต่อ ไปพลเมืองหลายคนที่อยู่ในคาซานจัดจลาจลในศูนย์ฝึกอบรม และเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบถูกไล่ล่าด้วยการสาบาน และข่มขู่ผู้พันถูกบังคับไป พ่อออกไปหลังจากชาวรัสเซียหลายคนก่อจลาจลในคาซานภายในศูนย์ฝึกอบรมเหตุผลของพวกเขาได้รับการก่อตั้งขึ้นอย่างดี และผู้ชายไม่กลัวที่จะต่อสู้เพื่อสิ่งที่พวกเขาสมควรได้รับ เงื่อนไขที่พวกเขาอาศัยอยู่เป็นสิ่งที่น่าสังเวช ซึ่งขาดอาหารเพียงพอการขาดน้ำฟืน และพื้นที่จัดพิเศษที่พอพวกเขาสามารถซักเสื้อผ้าของตัวเองได้ด้วยเหตุนี้ผู้ชายจึงไม่สามารถยืนหยัดได้อีกต่อไป และเริ่มการประท้วงผู้พันที่รับผิดชอบขู่ว่าจะเรียกตำรวจทหารพลเมืองรัสเซียเพิกเฉยต่อคำพูดของเจ้าหน้าที่ และยังขู่ว่าจะทุบตีเขาต่อจากนั้นผู้พันวิ่งหนีออกจากศูนย์ฝึกอบรม และในขณะที่วิ่งเขาถูกสาบาน และเป่านกหวีดโดยชายที่โกรธเคืองการประท้วงเป็นครั้งที่สองในสัปดาห์เดียว และพลเมืองรัสเซียบ่นว่าพวกเขาได้รับปืนกลที่เป็นสนิม มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และการใช้งานของพวกเขาเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งพวกเขากล่าวบุคคลสำคัญหลายคนมาเยี่ยมหน่วย และบอกว่าพวกเขาได้แก้ไขปัญหาแล้วความคิดเห็นของคุณมีความสำคัญต่อเราดังนั้นโปรดแสดงความคิดเห็นบอกเราว่า คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ถกเถียงกันในรัสเซีย